ตายซ้ำ
โดดลงมาบ่ มีแต่คนเก่งๆเนี่ย
ครับก็สวัสดีเช้าวันนี้พี่น้อง ก็จะลงให้นะครับสามตัวแตกสองตัวแตกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ หวยลาวนะครับพี่น้องวันที่สิบเอ็ดวันจันทร์ จับให้แล้วนะครับจับคู่ เดี๋ยวลุงจะทำสูตรให้นะครับสูตรก็คือสูตร มีผิดมีถูกนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับในการรับชมก็แล้วกันนะครับ การันตีที่ ขีดถูกให้นะครับสามตัวแตกสำหรับงวดนี้นะครับ จะประเดิมเป็นงวดแรกหรือไม่ จะไปต่อกันได้ไหม สำหรับพี่น้องเข้ามากันแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงลงให้นะครับฟันธงด้วยสองตัวแตกนะครับสำหรับงวดนี้ ขอฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไปกันต่อกันได้หรือไม่ ลุงลงให้นะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ขอมานะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ สามตัวแตกที่น่าจะเป็นมีสี่หกเก้านะครับ เก้าหกห้า ห้าเจ็ดหก หกเก้าห้านะครับมีสี่คู่เด็ดนะครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยพี่น้อง ก็สำหรับงวดนี้หวยลาวนะครับลุงของเก่านะครับลงให้แล้ว ก็ใช้วิจารณญาณนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับแล้วแต่จะหาซื้อนะครับไม่ปักหมุด ลุงบอกไว้ก่อนนะครับ ก็อยู่ที่ดวงก็แล้วกันนะครับพี่น้องลงให้ สำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้ด้วย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้อง ก็ลุงจะวงการันตีให้นะครับสำหรับเช้านี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับใช้ดุลพินิจนะครับการเข้าชมนะครับพี่น้อง ไม่เจาะจงให้ว่าจะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าจะเป็นงวดแรกที่ลุงจะลงนะครับในเพจนี้ ขอฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ก็ตัวเลขสองตัวก็น่าจะเป็นนะครับ จดได้จดเลยนะครับพี่น้องเตรียมปากกานะครับ เก้าห้านะครับ จะเป็นสองตัวแตกหรือไม่ หกเก้านะครับพี่น้อง แล้วก็หกห้า น่าจะตองนะครับพี่น้องฟันธงไม่ได้คือหกหกนะครับ ให้สองตัวแตก ก็โอเคนะครับสำหรับงวดนี้ก็มีเจ็ดห้านะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดหก หวยลาวนะครับพี่น้อง เลขน่าจะเป็นนะครับ ตัวเลขน่าจะมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ลุงก็จะลงให้วิ่งลูดเลยนะครับพี่น้องหกกับเจ็ดนะครับ ลูดตัวไหนก็ได้วิ่งตัวไหนก็ได้นะครับน่าจะเป็นนะครับเพราะว่า หวยวันจันทร์นะครับ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับหกกับเก้า น่าจะแตกนะครับสำหรับงวดนี้ จะเปลี่ยนวิธีได้หรือไม่ขอฝากไว้สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้อง ลุงจะการันตีแล้วก็วงให้นะครับ ที่ตัวเลขที่ หนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้องในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ลุงลงให้นะครับพี่น้อง อย่าข้ามผ่านโฆษณานะครับพี่น้องขอร้องนะครับ ดูให้จบนะครับคลิปนี้จะไม่ยาวนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะครับพี่น้อง ถ้าดูไม่ทันนะครับ ศูนย์จุดห้า วิก็จะลงให้นะครับพี่น้อง ได้ดูกันนะครับสำหรับตัวเลขที่การันตีน่าจะเป็นนะครับ อยู่ที่หกห้านะครับพี่น้อง นะครับ อยู่ในวงกลมนะครับที่เป็นตัวเลขนะครับเป็นหกห้า เลขน่าจะมาก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดหกพี่น้อง น่าจะเป็นนะครับตัวเลขนี้ อาจจะการันตีได้นะครับ เก้าสิบ ก็หรือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะเต็มได้นะครับถ้าสามตัวแตกพี่น้องไปต่อกันได้ลุงจะได้ลงให้นะครับพี่น้อง ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับ ผู้ที่เข้ามาชมมาติดตามนะครับ ขอกันมาที่เบอร์ add ไลน์นะครับ add ไลน์เบอร์นะครับพี่น้อง ย้อนเข้าไปดูนะครับว่าจะอยู่ที่ฮานอยนะครับ อ่าถ้าใครเข้ามาดูแล้วนะครับ จดได้จดไม่ทันนะครับย้อนไปดูคลิปนะครับ ที่หวยฮานอยนะครับ ก็ลุงที่ลุงลงให้เป็นแนวทางรวยนะครับ เข้าไปดูกันนะครับบางคลิปได้จะมีตัวเลขนะครับ ที่ลุงลงให้คือหมายเลขและหมายเลขบัญชีก็ขอกันมาได้นะครับเพื่อจะทำบุญ ลุงจะเป็นสะพานบุญนะครับ
แม่แม่รู้มาจิปูด้วยนะแม่แม่
ผ่านโควิดวิดโควิดนะครับก็จะได้ไปต่อกันไหมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับพี่น้องลุงการันตีให้นะครับ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเต็มๆนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับขอฝากไว้สำหรับคลิปนี้ <coughs> กดไลค์กดแชร์นะครับเช้าวันนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับกับฮานอย นะครับพี่น้อง ที่ลุงขีดถูกให้ไม่ว่าจะเป็น ตัวที่วงกลมหรือว่าจะอยู่ตรง ที่ใจพี่น้องหรือเปล่านะครับ น่าจะตองน่าจะเป็นไปได้นะครับหกหกเจ็ดเจ็ดห้าห้านะครับพี่น้อง น่าจะเป็นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มากนะครับ <coughs> กดไลค์กดแชร์นะครับ <coughs> อ่า <coughs> เช้ามาก็อาการไม่ค่อยดีนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับชัยบารมีนะเมตตานะครับนะโภคทรัพย์ ฝากพี่น้องในคลิปนี้นะครับโอมมหานชาลิตินะครับ ติติอรหังจักขุพันธังนะชาลิติ มะอาอุอิสาวะละอุอมะนะครับ พี่น้อง พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังโหม พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับข้าแห่งเทพยดา เจ้าของฟ้าเจ้าคำดินเจ้าคำบาดาลนะครับจงมาดลบันดาลให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ ของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและลูกนี้ขอให้อนุโมทนาสาธุนะครับให้ถูกหวยกันทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงของเก่าก็ลงให้นะครับพี่น้อง ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามนะครับสวัสดีครับ สำหรับตัวเลขก็พี่น้อง ศูนย์จุดห้า นะครับแคปได้แคปเบานะครับ เพราะว่าลุงให้ดูนานไม่ได้นะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับมีผิดมีถูกพี่น้อง ดูกันไว้นะครับสำหรับหวยลาวงวดวันที่สิบเอ็ดวันจันทร์นะครับพี่น้อง เลขน่าจะเป็นนะครับ <coughs> จัดไว้ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณ